สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์คนนำโชคนะครับ อาจารย์ทั้งหมดนี้เพิ่นกับในโค้งสุดท้ายเพิ่นกับ ฝันเห็นตัวเลขสีแดงนะครับ สิเป็นตัวใดอย่างใดนั่นก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของอาจารย์นำโชคนะคะ อาจารย์คลิปแรกเพิ่นให้เป็นสูตรคำนวณนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายคือความฝันนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันกลางคืนกับฝันเกี่ยวแต่กับปูขาวนะคะ กลางวันเพิ่นก็นอนเบิ่งทีวีนอนไปนอนมาเพิ่นหลับนะคะ หลับแล้วเพิ่นฝันเห็นเลขขึ้นหน้าจอทีวีโตแดงจึ้งครึ่งจำได้แม่นนะคะ โตสีแดงนะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียงห้องมาค่อยติดตามน้ำกันจะเป็นตัวใดนะคะ มาฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อาจารย์นำโชคนะคะ โค้งสุดท้ายเลขสองตัวสีแดงนะคะ เป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ขอโทษหลายเรื่องตอนเที่ยงนะครับพี่ไม่ได้โทรกลับ
ว่าเป็นหยังค่ะ ตอนโทรหาอาจารย์อาจารย์ว่ารับสายนนทิยากลับไป
เออ
ประชุมผู้ปกครองแล้วก็ไปงานวันแม่เลยค่ะ
ไปธุระข้างนอกครับเจอมือถือไว้ที่บ้านครับ
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยังค่ะ ตอน ตอนเย็นๆก็ยากจักหน่อยกลับมาบ้านมืดรถยางหัวค่ะอาจารย์โอ้ยเพิ่งมาบ้านเพิ่งได้ลงคลิปนะ
กลับบ้านมาครับเพื่อน
ค่ะเพิ่งมาหอดบ้านเนี่ยไปไปถ่ายคลิปแล้วรถยางหัว เลยค่ำมืดเลยเพิ่งจะมาถึงค่ะ
โอ้ย ผมไม่ออกไอ้ออกหนึ่งสี่วะ
บ่แม่นค่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะบ่แม่นมื้อนี้ เป็นจังไดผู้คิดจังไดผู้บ่ได้เอารถเก๋งไปรถมอเตอร์ไซค์ไป
อ๋อ ครับ
ทะเบียนห้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับมือกับมือกับกับมันแม่น้องพี่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ครับฝันครับ
อ่าฝันเว้าเลยค่ะเว้าจังฝันว่าจังได
ผมว่า ฝันฝันจะบอกว่าฝันมือของมือนะสามที่ฝันของมือเลยเลขกับมีของมือแต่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 ผมว่าครับ แต่ว่าผมมีมันแปลกคือว่าผมฝันเลย ยังวิ่งครับ
สี่มือซ้อนนี่เป็นเลขหางเดียวกันบ่ค่ะอาจารย์
ว่าคนละตัว แต่แต่ผมอยากรับไปเราฟัง ของมือเนี่ยผมอยากบอกซื้อแต่ว่าผมมีเด็ดตัวตัวหนึ่งนะตัวถ่ายโมงครับ
อืมฝันจังไดค่ะ
ผมฝันไปฝันไปฝันเห็นเลขทุกมือของมือแต่ผมก็บอกบอกฟังหรอกว่า ผมฝันเนี่ยมันจะเป็นเลขดังนะครับเออ เลขที่ คุณไอ้ ไอ้พลอยวัน ไอ้เลขเลขพ่อปูขาวนะครับ
อ๋อพอยอดว่อนจับอันปิงปองปูขาวบ่ค่ะ
สองสองเจ็ดหกใช่ก่อนมาครับ
สองเจ็ดเก้าค่ะ
เอาสองที่ตาเนี่ยพวกกระเบื้องไปอีก ไอ้ไปคุณไอ้ต้นยาครับไป เฮ็ดไปไหวภูขาวมาครับ
ค่ะ
จับจับตัววิทย์ตรงได้สองพันแปด
สองสามแปดมือแรกเลยค่ะ ออกอัน ออกเพื่อนบ้านแล้วค่ะ ออกห้าน้อยออกสามแปดสอง ห้าน้อย เอ่อพิเศษ
ผมก็ฝันตัวนี้แหละแต่ผมก็บอกผมว่ามันมือกระทบเลขมันอยู่นะ
ออก ค่ะ
มันแปดแปดสามนะแปดมาครับ
มันเป็นสองสามแปดค่ะ
มันตรงกับเลขเลขวิ่งมันอยู่สามนะครับนะ
ค่ะ
ผมบอกบอกให้ฟื้นตัวนี้มันที่ตาเนี่ย มันหลายเรื่องอยู่ครับมันนี่ไม่มีไม่คู่มือผมก็คิดไปว่าโอ้ยเคยไงผมฝันเลยเนี่ย มันคือหลายตัวแท้ผมว่า
ค่ะ
ที่ที่ตาเนี่ยผมก็เท่าเท่าเท่าเบาๆนะครับ
ค่ะ
มือมือหน้ายังเวียนหมู่บ้านนะครับมันทิพย์นะมันจะทิพย์ครับ มันจะทิพย์ยังเวียนนะครับไอ้ที่รถยา
ค่ะวันที่สิบตอนกลางเว้นฝันโตได้ค่ะ
ตอนเวียนตอนเที่ยงผมก็นอนลงมึงที่นี่ก็มีใหญ่อยู่เนาะแค่
ค่ะ
มึงที่นี่ผมก็มึงนี่นอนไปน้ำมาผมหลับไปเลือบเนาะเลือบครับ
ค่ะ
มันเป็นเป็นเป็นเวียนนะครับนะลองมาเลือบเพราะเนี่ยฝันมาแนบมึงที่นี่นะครับ
ค่ะ
เจ็บเจ็บหลับเสือกไปแล้วเป็นเลขตัวแดงครึ่งเลย แดงชัดได้มวยมันแดงมวยมันแดงนิดเดียวเลยเนี่ยแดงตัวแดงอย่างนี้เลยเป็นเลขที่แดงเลยกูตัวตรงตรงไหนครับ
เลขแดงจึ้งครึ่งอยู่หน้าทีวีบ่ค่ะอาจารย์
ที่ผมผมผมนอนในผืนมานอนนอนในผืนมาครับ
ค่ะ
คนที่ดีอยู่ ในความเครื่องจริงกันนะนอนบนที่อยู่ที่ได้ผมเพ้อหลับนะครับ
ค่ะ
ไปก็เห็น ที่ดีอยู่เห็นเป็นเลขขึ้นอยู่หน้าจอทีวีครับ
โอ้โห
ตัวที่
เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวค่ะอาจารย์
สองตัวครับเอื่อย
ตัวใดค่ะ
ไอ้บอกแล้วมันก็คือเลขเขาเนาะที่ที่เคยที่เกี่ยวว่าเป็นภูเขาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์คู่กับแก กับแกเฮ็ดใจรวมแล้วไปไหว
ค่ะ
อาคู่มันน้องมวยไม่กันนะครับ
ค่ะ
มันนี่ผมก็ฝันเห็นตัวแดงนะครับแดงคือด้วยแดงมันเป็นแดงแบบหน่อยๆนะแดงแค่เนี่ยตัวเดียวเลยตัวเห็นเป็นเลขแค่เก่าครับ
เจ็ดเก้าตัวแดงเลยแมันบ่ค่ะ
แดงอยู่หน้าจอทีวีครับ
อืม ตัวสีแดงยุ่นขึ้นหน้าจอทีวีเลยแมันบ่ค่ะ
เจ็ดเก้าครับบัดนี้
อืม
ผมมาที่ขอโทษแต่ว่า มันก็คือมากอยู่ว่ามันมันตรงเลขวิ่งผมน่าเจ็ดครับ
ค่ะ ตัวสีแดงเลย
ที่แดงแต่ว่าฝันยังไม่ยังไม่เว้น เขาบอกว่าฝันที่แดงนี่แม่นเขาว่า
อืม
แดง
อาจารย์ อาจารย์เคยฝันแบบนี้อยู่บ่ค่ะ
บ่ค่อยฝันฝันได้โดนแล้วตัวนี้ออกฝันตัวที่แดงแบบแบบว่าแดงบ่บ่ชัดนะครับ
บ่บ่ บ่เป็นเลขสามโตวบ่ค่ะอาจารย์
มันมัน ฮะ
ให้ให้ให้แค่สองโตวบ่เห็นสามโตวบ่ค่ะ
ครับ เห็นสองตัวกับแดงคือผมผมเป็นร่องกลมสีแดงนะครับว่า
อื
ผม
ม
ไงมันเนี่ยแน่ในความฝันมองมองมองที่นี่อยู่เป็นเด็กตัวแดงเลยเจ็ดเก่าครับแดงนะ
อืมบ่แม่นเพิ่นจะให้โชคบ่ค่ะ
ผมก็ว่าอยู่เพราะว่ามันเกี่ยวกับเลขเลขพว่านกับเลขแล้วก็เลขคู่คู่พงมคลิปนะ
ค่ะเลข
คู่
เลขคู่คู่เพิ่นไปขอน้ำปูขาวก็ได้รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดเก้าเก้า
ที่ว่า ครับ
เลขพอยอดว่อนไปขอน้ำปูขาวก็เป็นสองเจ็ดเก้าถนนทิยาจำบ่ผิด
ครับ
แต่ว่านนทิยาไปขอได้เจ็ดเจ็ดกับสองสามแปด
มัน สองสองแปดเจ็ดเจ็ดก็มักอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ผมผมผมมั่นใจว่า มันกระโดดว้าผมก็คิดลงว่ามัน
อืมตอนนอนเบิ่งทีวีนี่จิตใจคิดฮอดปูขาวอยู่บ่ค่ะ
ผมก็ มันก็ผมก็คิดฮอดอยู่แล้วกับลำโพงคิดฮอดอยู่เพราะว่ามาเมืองคลิปเพิ่นนะครับ
ค่ะเพราะว่าส่วนมากบางคนเพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นมาบ่ได้ใจเพิ่นคิดคิดเห็นภูขาวเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำภูขาวนะคะจังคุณครูนี่ถ้างวดใดเพิ่นบ่ได้ไปขอเพิ่นก็ปู่เพิ่นก็เข้าฝันให้เพิ่นก็ได้ทุกงวดแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อหลายซื้อพอได้ฟังนะคะตัวละร้อยสองร้อย
ครับ
สรุปว่าคลิปนี้อาจารย์นำโชคฝันเห็นเลขสองตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่หน้าทีวีคือเป็นเจ็ดเก้าเป็นบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือบ่
เป็นเก่าครับแต่ผมก็
หางหางเดียวเลยเป็นบ่ค่ะ
เดียวของผมครับ
อ่า
เป็น เพราะเนี่ยมึงผมเคยฝันในแซงโรงเรียนฝันแบบว่าเขาว่าฝันแม่นมันมันต้องตรงตรงเลยครับว่า
อืม ค่ะแม่นบ่แม่นกลับมาพิสูจน์กันตอนนี้แหละค่ะตอน มื้อวันที่สิบหก
ผมอยากให้
สิงหาคมนี่แหละแม่นบ่แม่นเดี๋ยวก็รู้ละค่ะขอให้อาจารย์โชคดีเด้อค่ะ
ต้นระยะก็มวยแน่ละไอ้ เอฟซีละเพื่อนผมเด้อว่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆนะค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิริยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นบอกว่าฝันกลางวันแสดๆเลขขึ้นหน้าจอทีวีตัวแดงจึ้งครึ่งนะคะเป็นเลขสองตัวเจ็ดเก้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมเขาก็ลองมาพิสูจน์กันนะคะว่าฝันกลางวันโตแดงจึ้งครึ่งเขาเจ้าบอกว่ามันจะแม่นมันจะแม่นโตที่จะออกโตที่จะใช่เขาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหกนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์นำโชคโค้งสุดท้ายหางเดียวตัวสีแดงไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับ ที่การสรุปเลขของนนทิยาพารวย เป็นเลขของอาจารย์นำโชคนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิขอ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์คนนำโชคฝันอีกแล้วโค้งสุดท้ายนะครับ เห็นเลขสีแดง งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ได้โตเดียวนะครับ เจ็ดเก้า สีแดงจึงครึ่งเลยนะครับ ไปครับบนล่างนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านจงมีโชคมีลาภนะครับกับ เลข เจ็ดเก้าของอาจารย์นำโชคนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ